ช้างป่าเรียกตัว ช้างบ้านเรียกเชือก ช้างเผือกเรียกช้าง สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเราอีกครั้งในช่องนานาต่างๆครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูช้างป่าอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์กันบ้างนะครับ การที่เราจะดูช้างที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเพชรบูรณ์นั้นเราต้องติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อให้พาเรามายังหอคอยส่องสัตว์นะครับ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลอยู่ข้างทางนั่นเอง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็จะมาเป็นเพื่อน ระยะไกลจากโป่งพอสมควรนะครับ แต่ระยะเลนส์ 600 มม ตัวคูณก็ช่วยได้เยอะ แอดมินนั่งรอห่อข้าวไปกินด้วยตั้งแต่ 4 โมงเย็นนะครับ 16 นาฬิกาช้างก็ไม่ออกมา จนตะวันคล้อยลับกิ่งไม้ พบแต่กวางตัวหนึ่งออกมากินดินโป่งอยู่ ตะวันมืดแล้วเราก็ยังไม่ถอดใจดัน ISO กล้องขึ้นไปอีก เพื่อให้ได้คลิปบ้าง แม้จะสลัวสลัวก็ยอม จนที่สุดเราก็ได้ยินเสียงร้องมาแต่ไกล กวางที่อยู่ตรงนั้นก็รีบเผ่นออกจากโป่ง เดี๋ยวช้างจะเตะเอา ช้างป่าอำเภอน้ำหนาวก็ออกมาจากโป่งให้เราได้ถ่ายในเวลามืดแล้ว การถ่ายก็มีเวลาน้อยนิด เพราะแสงหมดกล้องก็จะไม่โฟกัสแล้ว ก็อาศัย manual focus อย่างเดียว ช้างป่าอำเภอน้ำหนาวแตกต่างจากช้างป่าเขาใหญ่อย่างสิ้นเชิงนะครับ ในการถ่ายคลิปช้าง ช้างน้ำหนาวไม่ได้คุ้นเคยกับรถ และการเดินบนถนนเช่นถนนบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ แม้จะมีป้ายระวังช้างตอนขับรถผ่าน ก็ไม่ได้พบเห็นกันบ่อยๆ ที่ช้างป่าน้ำหนาวจะมาเดินบนถนนยาวๆให้เราได้ถ่ายรูปกัน ช้างป่าที่นี่จึงเป็นช้างป่า ไม่มีตัวไหนเป็นดารา ไม่มีช่างภาพ ไม่มีปาปารัสซี่มาคอยแบกกล้องคอยตามถ่าย เหมือนดังช้างป่าเขาใหญ่เลย เป็นช้างป่าแท้ๆที่ไม่คุ้นคนและไม่คุ้นรถ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยครับ สวัสดีครับ